สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องถ้าเราจะซื้อคอนโดในเมืองเราจะเลือกซื้อคอนโดมือหนึ่งดี หรือคอนโดมือสองดีนะคะ พูดถึงคอนโดมือหนึ่งก่อน คอนโดมือหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเขาก็เปิดจอง เราต้องไปผ่อนดาวน์เช่นผ่อนดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนจนเขาสร้างเสร็จแล้วก็รอโอน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปกู้ธนาคาร ธนาคารก็จะปล่อยกู้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครดิตเราดีพอ แล้วก็มีความสามารถในการผ่อนได้ เขาก็จะให้เรากู้นะคะ แต่คอนโดมือสองเนี่ยเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็น สิบ ปี ต้องเทียบกันให้มันนานเป็นระยะสักเกิน สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะเห็นราคาที่มันแตกต่างกันมากหน่อย คอนโด สิบ ปีที่แล้วกับคอนโดที่สร้างปัจจุบันเนี่ยต่างกันบางทีเป็นเท่าตัวเลย เช่นคอนโดในย่านสุขุมวิท ยี่สิบสี่ อย่างซอย ซอย ยี่สิบสี่ ที่ออกไปที่เอ็มโพเรียม ตรงสถานีพร้อมพงษ์ออกมาซอยอารีตรงห้างโลตัส ห้างซีแถวเนี้ยนะคะ ก็ราคาเนี่ย ถ้าสร้างใหม่เนี่ย ตอนเนี้ยมันก็ประมาณแสนแปด แสนห้าต่อตารางเมตรนะคะ เราพูดกันเทียบกันต่อตารางเมตร แต่ราคาคอนโดสร้างที่ สิบ ยี่สิบ ปีที่แล้วในย่านนี้เราเทียบคอนโด high-rise ด้วยกันคอนโดสูงที่มี facility เท่าๆกัน มีสระว่ายน้ำ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเท่ากัน มีล็อบบี้ มีห้องฟิตเนส มีที่จอดรถยูนิตที่ high-rise เหมือนกับ ยี่สิบ กว่าชั้นเหมือนกันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างเราอย่าไปเทียบพวกคอนโด แปด ชั้น กับคอนโด ยี่สิบ ชั้นเนี่ย facility ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเทียบ facility พอๆกัน location เดียวกันนะอย่างแถวซอย ยี่สิบสี่ เนี่ย เราเทียบเนี่ยจะเห็นชัดมากเลย มันจะมีคอนโดอันหนึ่งเนี่ย ถ้า เป็นคอนโดเมื่อเกือบยี่สิบ ปีมาแล้วนะคะ เขาจะขายตารางเมตรหนึ่งเนี่ย ตอนเนี้ยอย่างที่ For Best เราเนี่ยรับมาฝากขายเนี่ย ตารางเมตรหนึ่งนะคะ ไม่แพงนะคะ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ในขณะที่คอนโดใกล้ๆห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรนะขายคอนโดที่สร้างกัน สองสาม ปีมาเนี่ย อันนี้เขาขายกันไปได้แล้วด้วยนะคะ ตารางเมตรหนึ่งตั้งแต่แสนสองถึงแสนแปด ดูสิคะมันต่างกันเป็นเท่าตัวเลยใช่ไหมคะ ห้าหมื่นห้าพัน มีเฟอร์นิเจอร์แถมด้วยนะคะสร้างใหม่เนี่ยแสนสองถึงแสนแปดเลย ถ้าชั้นยิ่งสูงยิ่งแพง สาเหตุที่มันต่างกันขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ก็เพราะราคาที่ดินไงคะ ต้นทุนราคาที่ดินที่สร้างใหม่เนี่ย ซื้อในปัจจุบันเนี่ย มันจะแพงกว่าที่สมัยก่อนเนี่ย เป็นสิบเท่าเลยนะคะ ราคาที่ดินสมัยก่อนเนี่ย แถวเนี้ยนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้ววาละแสนสี่เอง แต่ตอนเนี้ยเขาซื้อขายกันณปัจจุบันเนี่ยประมาณล้านสี่เนี่ยมันขึ้นกันเป็นสิบเท่าแสนสี่กับเป็นล้านสี่ภายในยี่สิบปีนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนไอ้ต้นทุนค่าก่อสร้างก็แพงขึ้นใช่ไหมฮะที่ดินก็แพงขึ้นที่ดินเนี่ยเป็นหลักเลยในการต้นทุนของคอนโดนะคะยิ่งที่ดินในเมืองอย่างเงี้ยมันนับวันมีแต่แพงขึ้นตลอดนะคะเพราะว่าที่ดินในเมืองมันมันไม่มีเหลือแล้วมันสร้างขึ้นสร้างไปก็หมดไปเพราะฉะนั้นนี่เรากำลังพูดถึงเทียบคอนโดในเมืองต่อในเมืองใน location ที่ใกล้ๆกันโดยเฉพาะย่าน ซี บี ดี สุขุมวิทสาทรเพลินจิตสีลมอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวนี้วาหนึ่งเป็นล้านนะคะขนาด ถ้าซอยใหญ่ๆแบบซอยยี่สิบสี่เนี่ยก็ล้านสี่นะคะเพราะเขาขึ้นได้ยี่สิบกว่าชั้นนะคะซื้อมาแล้วมันสร้างคอนโดสูงๆได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองท่านที่กำลังมองหาจะดูคอนโดอยู่เนี่ยท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่าจะไปซื้อแบบ ห้าหมื่นห้าพัน หรือจะไปซื้อแบบแสนกว่าซึ่งมันต่างกันสองเท่า นะคะ เท่าหนึ่งเท่ากว่าเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคอนโดเก่าเนี่ยเราสามารถตกแต่งใหม่ เอ่อ renovate เนี่ยตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณ หมื่นสองพัน เรียกว่ารื้อสร้างใหม่เลยนะคะ renovate ใหม่มันจะได้คอนโดที่สวยใหม่ เหมือนกับคอนโดใหม่เลยเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่ๆสวยๆนะคะเราเลือกได้ตามใจชอบเราด้วยแบบเอ่ยดีไซน์เอ่ยก็มีเอกลักษณ์ทันสมัยตามใจเรานะคะแล้วก็เราเห็นสิ่งแวดล้อมแล้วว่าเป็นยังไงวิวเป็นยังไงคอนโดสร้างใหม่บางทีเราเราไม่เห็นวิวนะคะเราเดาว่าขึ้นมามันจะเห็นวิวอะไรบางแห่งเนี่ยวิวโบสถ์เห็นวิววัดนะคะเปิดขึ้นไปก็ไปเจอคอนโดตรงข้ามเห็นวิวเมนอย่างเงี้ย วัดด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้บางทีเราไม่รู้ว่าห้องเรามันจะไปตรงกับเมนวัดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามความเห็นส่วนตัวแล้วคิดว่าเอาคอนโดมือสองดีกว่ามันถูกเงินกว่าเยอะเรามาลง renovate ใหม่มันก็เหมือนใหม่ประหยัดมีเงินเหลือเอาเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อคอนโดใหม่หรือห้องใหม่ดีกว่านะคะไปซื้อที่ดินซื้อ ลงทุนเพิ่มดีกว่านะคะตอนนี้ถ้าสนใจคอนโดแบบนี้เราจะมีอยู่ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรหนึ่งยูนิตเจ้าของเนี่ยอยากจะขายมากเลยเนื่องจากว่าซื้อมาแล้วเนี่ยกะจะให้ผู้บริหารอยู่สี่ห้องนอนนะคะวิวดีชั้นสูงชั้นประมาณสิบสี่นะคะห้องเนี้ยจะขายแค่ตารางเมตรนึง ห้าหมื่นห้าพัน เองนะคะมันเป็นเงินประมาณสิบ สิบสี่ล้านสามเองตอนเนี้ยยูนิตเนี้ยดีมากเลยนะคะถ้าใครกำลังมองหาคอนโดมือสองในเมืองดิฉัน แนะนำว่าหรือจะซื้อคอนโดใหม่ ก็ลองมาดูห้องนี้ดูก่อนนะคะ ไม่ผิดหวังเลย ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ให้ติดต่อมาเลยนะคะ เอ่อ เราจะเปิดห้องให้ชมได้ มีคนมาดูกันสนใจเยอะมากเลย ราคาอย่างเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ใจกลางเมืองอยู่ใกล้ บี ที เอส ด้วยนะคะ ใกล้แหล่งช้อปปิ้งด้วย วันนี้ก็ขอจบการเล่าเรื่องเปรียบเทียบข้อมูลให้ฟังแต่เพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ